เท่เว้ย
บอลอยู่ในสายเลือด อ่ะมาชุดเดียว แฟนอาร์เซนอล เอ๊ะเพลงเนี้ยกบไมโครเหรอ
พอ
ไม่ใช่ เพลงที่ฟังเมื่อกี้เนี้ย
รักคุณอยู่บ่อย รักคุณเท่า โอ้ หัวใจผนึกลงฟ้าเนี่ย
ใช่มันรักมังกรเหรอ
ไมโคร ไม่ไมโครก็นูโว
ไมโคร
เป็นวัน
กบไมโคร
จะไม่ยอมแต่ตัวสั่น ต้อง เป็นเกย์
ไอ้ถ่ายเขาเก็บปากหม้อเลย แพรมันชอบกิน เอาไปอวด
เจมึงถ่ายของกินไว้ก่อน ก่อนที่มันจะ ไม่คงสภาพ
ถ่าย
เขาเก็บปากหม้อ
ในภาพรวม เฮ้ไอ้หนุ่มเบื้อง อันนี้เขาเก็บปากหม้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้หนมเบื้องอันนี้หนมถ้วย
เขาเก็บปากหม้อยังไม่มา
อันนี้ ไม่
อันนี้แหนมเนือง
อันนี้แหนมเนืองจะต่างกันกับแดงอุดรไอ้แดงหนองคาย
อืม
อันนี้ชุดกินเวลากิน
มีน้ำจิ้ม
มันจะเอาไอ้แป้งเนี่ย จุ่มน้ำ เดี๋ยวจะกินให้ดู มันจะเอาไอ้แป้งเนี่ยจุ่มน้ำ
กินเลย
จุ่มน้ำนี้ก่อนให้แป้งมันออก แล้วก็จะห่อ
เออ
จะเอาไอ้เนี่ย
ถ่าย
เอาแหนมเนืองห่อ
ถ่ายให้เห็นหน้าด้วย
ไม่ต้องให้เห็นหน้ากูก็ได้
เออไม่เห็นหน้าเหมือนกันน่ากินมากเลย
ห่อแล้วก็ ใส่เครื่อง
ถ่าย
จะมีกระเทียมมี
เก็บไว้ให้อาหมาดดู
เนี่ย ใส่เครื่องแล้วก็พวกผักพวกอะไรเงี้ย
สารคดีทำอาหารหรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็ใส่เครื่อง
คือถ้ามึงป้อนไอ้บอยแล้วไอ้บอยมันวางเมนูแบบอุ้ยอร่อยมากเงี้ยแสดงว่าอร่อยจริง
เอ้ยมึงทำ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ได้น่ารักมากเลย
ตัวอ้วนตุ้มตุ้ยเลย
เนี่ยใส่เครื่องแล้วก็ห่อ
มีหน้าอาหมาดไม่อยากให้ผอม
ห่อเสร็จมันก็ ตักน้ำจิ้มใส่ เนี่ยเรียบร้อย กินได้ แล้วก็ห่อผักอีกชั้นหนึ่งก็ได้ ที่นี่เขาจะนิยมกินผัก เรียบร้อยละ เนี่ยแหละคือแหนมเนือง
น้ำเหนือ
เนี่ย
ไหนขอซีนดูซีนแบบ
จะห่อ
ซีนงับดิโอ้โห
สุดยอด
ทำหน้าอร่อยดิไอ้เก่ง โอ้โห
ทำส้วม
พวกพริกกระเทียม
ไอ้เหี้ยเอ้ยถ้ากูมัวแต่ถ่ายอย่างนี้กูคงอดกินนะ
ไอ้เดี๋ยวเราจุ่มเลยนะ
อร่อยบ่อย
จะจุ่มยังไงก่อน
โอ้โห
หอมอร่อย
แม่งแดกแหนมเนืองอย่างกับแดกหมูปิ้ง มึงแดกผิดวิธีแล้วไอ้บอย
แดกแบบ
ชิมก่อนชิมก่อน
ใส่ผักเคี้ยนี่
นี่มันร้านอะไรวะเนี่ยไอ้เก่ง
อินโดจีน
อินโดจีน
ร้านอินโดจีน
ร้านดังของอุบล
ครับ ร้านดังอุบล
มาอุบลต้องมากินอินโดจีน
แล้วถ้ากูมัวแต่ถ่ายอย่างนี้กูคงอดกินใช่ไหมเพื่อน
ไม่ได้กินหรอกมึงก็ถ่ายไปเรื่อยๆแหละ
โอ้โหกูเปลี่ยนใจแล้วขอหยุดการถ่ายทำแต่เพียงเท่านี้เพราะตากล้องหิวเหลือเกินครับ
เออ